สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเรามาดูสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 26 มกราคมนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านนะครับ เนื่องจากงวดที่ผ่านมานะครับเลขวิ่งของเรามาครบทั้ง2ตัวนะครับ นั่นก็คือ7กับ0นะครับ ผลรางวัลออก807 380นะครับ ก็ น่าเสียดายนะครับ807ของเรานะครับ ไปอยู่ข้างหน้าแทนนะครับ ชุดนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ได้801ชุดนะครับ ก็เข้ามาแล้ว3งวดติดนะครับ เรามาตามมาต่อนะครับสำหรับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวและ2ตัวนะครับประจำงวดวันที่26นะครับ เรามาเริ่มจากสูตรวิ่งตัวเดียวก่อนนะครับ สูตรวิ่งตัวเดียวนะครับสูตรเก่านะครับสูตรที่1นะครับใช้หลักร้อยบวกร้อย1ครั้งนะครับหลัก10 2ครั้งหลักหน่วย1ครั้งนะครับบวกร้อยมาลัยนะครับ3บวก8นะครับก็เป็น1 8บวก0ก็เป็น8นะครับ1บวก8ก็จะเป็น9สูตรที่1เราก็ได้เลข9นะครับ สูตรที่2นะครับ8บวก0เป็น8 8บวก7เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก8เป็น6นะครับ6บวก0เป็น6เราก็ได้เลขวิ่งตัวเดียวนะครับคือ9กับ6นะครับในงวดวันที่26นะครับ มาต่อที่สูตรที่2นะครับนั่นก็คือสูตรเลขวิ่ง2ตัวนะครับ วันออก380นะครับ73งวดนี้ก็ได้5กับ6นะครับเด่นไปที่เลข6นะครับ ข้อเลข8นะครับ7บวก3เป็น0 0บวก5ของที่นะครับได้5กับ6เรามาดูสูตรเด่นบนกันต่อเลยนะครับ สูตรเด่นบนในงวดนี้นะครับมาเลข0นะครับออก380นะครับ ดูงวดต่อมากันนะครับ 3 3เป็น9นะครับ ได้6 7 8นะครับ9บวก0เป็น9 9บวก7เป็น6นะครับ เราก็ได้6 7 8นะครับในเด่นบนนะครับ ก็ฟันไปที่6 6กับ8นะครับ นี่มา8กับ0นะครับอันนี้ผมทำให้ดูนะครับ สูตรเด่นบน4ตัวนะครับ วันนี้เข้าที่ เลข0หลักร้อย มาที่เลข2นี่มา4กับ2มี2กับ4มี8นะครับ8 0 7 3 8 0เลข6นะครับ ชนกันที่เลข6นะครับ6 8 0 2ก็วิ่งบนก็ติดที่6กับ8ไว้นะครับถึงวันนี้นะครับ6กับ8นะครับก็จับ5 6 5 9 6 6และ6 9นะครับ ก็จับแค่ตามสูตรก่อนนะครับ หากมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นนี่นะครับ5969นะครับ เพราะว่าถ้าใช้สูตร10หน่วย2ตัวล่าง10ชุดนะครับ นำ56ไปจับกับ90123นะครับ สูตร2ตัวล่าง10ชุดผมไปไว้ตรงไหนเนาะ นี่นะครับ สูตร2ตัวล่าง10ชุดนะครับ วันนี้เข้าที่80นะครับ ทำให้ดูเลยนะครับ380นะครับ73ความจริงก็ไม่ต้องใช้สูตรไหนแล้วครับนำมาวินกันก็คือนำสูตรที่เข้าทั้งหมดนะครับมาวินกันแค่นั้นนะครับ ก็5กับ6นะครับ0บวก9ก็เป็น9ก็เป็น59 50 51 52และ53นะครับ69 60 61 62 63ครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับ2ตัวบนล่าง10ชุดนะครับประจำงวดวันที่26มกราคมนะครับเลขวิ่งของเราได้9กับ6เด่นไปที่เลข6นะครับ งั้นก็ฝากเพื่อนพิจารณากันด้วยนะครับ ครับ ก็ขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ EP แรกนะครับ เดี๋ยวก็พยายามจะจับ3ตัวให้ได้นะครับ เกือบแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เข้า ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ